คนนี้หลับพักเอาแรง อ่ะแม่ เมื่อกี้หลับไม่ใช่เหรอลูก ฮะ ทองเพิ่มหลับไม่ใช่เหรอ รุ่นใหญ่จะต้องให้หลับในกรงค่ะ ถ้าไม่อยู่ในกรงไม่มีการหลับ ทองมาเตรียมพร้อมจะไปทำหมัน เคนตะ เคนตะว่าไงลูก ฮะ เคนตะน้องก็เป็นช่วงๆค่ะ ร้องเป็นช่วงๆ แล้วก็แต่ก็ยังเหมือนเดิม ยังคือใครเข้าใกล้ไม่ได้ แม้แต่แม่ก็เข้าใกล้ไม่ได้ เขาก็จะขู่ตบ เพราะว่าเขาน่าจะเจออะไรเยอะจริงๆค่ะ น่าจะเจออะไรเยอะมากๆ เขาจะแบบ เตรียมพร้อมกระโดดตบ แล้วเขาตบปั๊วปั๊วปั๊วที่ไม้กระดานที่ เขานั่งเนี่ยค่ะ ก็เลยว่าเขาน่าจะเจออะไรที่เยอะเกี่ยวกับคนมากๆ เขาถึงได้คอยจ้อง เพราะว่าอย่างแม่จรัสศรีเขาจะมีแค่ร้องแค่ขู่แค่น้องๆ เขาจะไม่ได้ทำอะไรกับแม่กิ่งมากมาย แต่เคนตะนี่ เขาจะกับคนนี้เขาจะเอาเรื่องเหมือนกันค่ะ แม่กิ่งก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเจออะไรกับคนเยอะก่อนที่เขาจะได้มาอยู่นี่ สบายขึ้นไหมลูก ฮะ เคนตะสบายขึ้นไหม เคนตะมาอยู่กับแม่ไม่ต้องกลัวอะไรนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะดูแลเคนตะนะลูกนะ เดี๋ยวอีกหน่อยเคนตะคุ้นเคยชินแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะให้ไปอยู่กับพี่ๆน้องๆนะลูก ไปอยู่กับแม่จรัสศรีแล้วก็พี่ๆน้องๆของหนู พี่ทองเอกทองทิวทองสุขทองกวาวทองสร้อยนะลูกนะ แต่เขาคงจะไม่รู้จักกันแล้วค่ะ แต่ก็น่าจะมีสัมผัสกลิ่นกันได้ว่าอย่างน้อยก็สายเลือดของเขา เขาจะเป็นคนละข้อกันกับพวกพี่ทองเอกทองทิวค่ะ เพราะแม่จรัสศรีเขาจะมีลูกหลายคอกมาก เพราะเขาเป็นแมวจรไม่ได้ทำหมัน แต่ตอนนี้แม่จรัสศรีก็ทำหมันแล้วค่ะ เคนตะก็ทำหมันแล้ว นะลูกนะ จมูกยังไม่หายดีค่ะ ส่วนกลุ่มนี้กระโดดโลดเต้นอะไรกันคึกคักคึกคักมากเลยลูก ฮะ พวกหนูจะกระโดดอะไรนักหนา ดูสิเนี่ย ไม่ว่าจะรุ่นไหนๆ คึกคักคึกคักกันไม่หยุดเลย สนุกมีความสุขมากมายเลยใช่ไหมลูก แม่กิ่งเห็นลูกๆมีความสุขก็มีความสุขตามค่ะ เราเลี้ยงเขาถ้าเห็นเขาสนุกคึกคืนกัน เราก็มีความสุข แต่ถ้าเห็นเขานอนหงอยเหงาส้อยเศร้าเราก็รู้สึกไม่ค่อยดีค่ะ อันนี้คือความรู้สึกของแม่กิ่งนะคะ ชอบมากค่ะเล่นใต้ม่าน เล่นซ่อนแอบกันนี่ชอบมากเลยใช่ไหมพวกหนูเนี่ย ฮะ ชอบเล่นซ่อนแอบกันใช่ไหมลูก รุ่นเล็กก็อยากจะเล่นกับเขาค่ะ ทองเต็มของเรา ส่วนคู่นี้ ทองเติมไม่ไปเล่นเหรอลูก ทองเติมไปเล่นไหม ทองเติมไปเล่นไหมลูก นี่คนนี้อยากเล่นกล้อง อยากเล่นกล้อง สาวน้อยทองจันทร์ของแม่เนี่ย จะคอยเล่นกล้องตบกล้องกับแม่ค่ะเขา หนูชอบกล้องใช่ไหมลูก แม่ไม่ถ่ายหนูมั่งเลย ใช่ไหม เนี่ยค่ะ ความสุขของเด็กๆ